นะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นออฟฟิศเดี๋ยวเราเข้าไปถามยามข้างในนะ แต่ผมทำแบบกล้องแบบต่ำๆหน่อย เดี๋ยวทำเนียนตีเนียน เพราะว่าไอ้ตรงหน้าตึกเนี่ยมันจะมีแบบติดต่อเช่าตึกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครั้งจะได้ให้ทุกท่านว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมกล่าวหาเห็นไหมขนาดชื่อถนนนี่มัน 4199 ใช่ไหมไม่ใช่ใบหวยนะพี่น้องผมไม่ใช่พ่อน้ำโอนะ ไม่ใช่พ่อน้ำโอนะอันนี้4 4199 Hi, sir. You guys close? Oh, okay. This not a college, right? This is an office building. Office building. Okay. I just want to make sure. I see the. <laughs> Thank you, sir. Thank you. Appreciate it. อ่ะ พี่ยามบอกแล้ว ไม่ใช่มหาลัย เป็น office building มาเช่าห้องนะครับ ผมไม่ได้แต่งนะ ผมไม่ได้ปรุงแต่ง ผมไม่ได้ปรุงแต่ง อ่ะ สรุปแล้วถ้าใครเข้าไปในอ่านเว็บไซต์ แล้วแปลต่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สถานที่ที่พี่หมอไปเนี่ย มันเป็น evaluation evaluation มันคืออะไรก็แปลง่าย ๆ อย่างเช่น คุณเอาวุฒิจากประ